สนับสนุนโดย รถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี Sealion เซเว่น เอฟ บี แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่อ่างทอง
พาไปชมมอเตอร์ครอสชาวนา วันนี้มีนักซิ่งที่เป็นชาวนาในจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียง มาร่วมประลองความเร็วกันครับ รถที่ใช้แข่งเป็นรถตีขลุกตีเถือกย่ำนา ที่ชาวบ้านเรียกว่ารถไถนาซิ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนา จึงเปลี่ยนผืนนามาเป็นที่ดวลความเร็ว งานนี้ไม่มีเงินรางวัลนะครับ ได้แต่ความภูมิใจล้วนๆ นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของช่างและอู่ที่โมดิฟายรถด้วยครับ บรรยากาศสนุกสนานมากครับ มีกองเชียร์มาจับจองที่ร่มใต้ต้นไม้กันเยอะเลย มีการซ่อมเครื่อง โมเครื่องกันในสนาม เหมือนการแข่งรถฟอร์มูล่าวันเลยครับ การเข้าโค้ง ดูแล้วต้องใช้ฝีมือมากทีเดียว ต้องทรงตัวให้ดี รุงสุรินทร์วัย หกสิบเจ็ด ปีชาวนาบอกว่า ทุกคนมีความสุขสนุกสนานมาก ได้แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการซ่อมแซม การตกแต่งรถและพัฒนาเครื่องยนต์ นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย เพราะมีชาวบ้านมาตั้งโต๊ะขายของกันเยอะเลยครับ
ได้แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการซ่อมเครื่องยนต์ถือเป็นประโยชน์สำคัญครับนอกลู่ต่อมาล่องใต้เป็นนครศรีธรรมราช
ที่วัดวังไทรวัดนี้ขึ้นชื่อว่ามีแต่ของใหญ่ๆ นี่ครับ ระฆังยักษ์หนักห้าตัน ฆ้องยักษ์หนักสามตัน กลองยักษ์หนักสองตัน พระครูสุนทรจิตตารักษ์เจ้าอาวาสบอกว่าที่ทำของต่างๆให้ใหญ่แบบนี้ เพื่อให้ญาติโยมที่มาวัดจดจำได้ หรือใครที่นัดเจอกันที่วัดสามารถบอกได้ว่าเจอกันที่กลองยักษ์หรือระฆังยักษ์ แบบนี้หากันง่ายดี ทางเข้าโบสถ์มีซุ้มพระรอด ซุ้มประตูนี้คนที่จะไปเกณฑ์ทหารนิยมมาลอดและขอพร ภายในโบสถ์สามารถมาสักการะพระชัยบุรี พระประธานของวัดนี้ที่มีอายุเกือบห้าร้อยปี ผนังโบสถ์ประดับด้วยพระสมเด็จจำลอง แปะไว้เต็มผนัง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์ นอกจากนี้ยังมีเทพทันใจที่สร้างเสร็จภายในคืนเดียว ท้าวเวสสุวรรณ พระพุทธไสยญาติ อนุสรณ์สถานพญาไซบุรี ช้างพลายมงคลเศรษฐี รอยพระพุทธบาทหินโบราณ อายุกว่า สามร้อย ปี ที่ทางกรมศิลป์ได้มาขึ้นทะเบียนไว้แล้ว ท่านเจ้าวาดบอกว่า ตรงนี้มีเจดีย์โบราณอายุราว ห้าร้อย ปีอยู่สี่องค์ด้วย เป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้เยอะจริงๆครับ
วัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ คนก็มาวัดแยะ นอกลู่ตามมาไปโคราช
ที่วัดบ้านปอพราน วันนี้มีงานฌาปนกิจศพคุณแม่ยุวดีเขียนนอก งานนี้นอกจากดอกไม้สดสวยๆที่มาประดับงานแล้ว ยังมีพืชผลทางการเกษตรต่างๆประดับไว้อยู่ตรงนี้ด้วยครับ พืชผลทางการเกษตรที่เห็นทั้งหมดเป็นของดีจากอำเภอต่างๆครับ หลังจากวางดอกไม้จันทร์เรียบร้อยแล้ว แขกที่มาร่วมงานสามารถหยิบผักพืชผลทางการเกษตรและสิ่งของต่างๆกลับบ้านกันได้เลย คุณปุญญานุชเขียนนอกลูกสาวของคุณแม่ยุวดีบอกว่าที่นำพืชผลทางการเกษตรมาประดับ และแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงานวันนี้เพราะเป็นความตั้งใจของคุณแม่คุณแม่ชอบทำการเกษตรมาก
ผักผลไม้คุณแม่ชอบปลูกทานเองกับคุณพ่อค่ะก่อนที่คุณแม่จะเสียท่านสั่งบอกว่าให้ นำสินค้าเกษตรกรข้าวผักและผลไม้ค่ะมาจัดในงานอยากให้ทุกคนมีกินแล้วก็ผลผลิตที่นำไปปลูกสามารถส่งต่อได้ค่ะ
คุณแม่คิดดีทำดี แม้กระทั่งวันที่จากโลกนี้ไปแล้ว นอกลู่ส่งท้ายไปโมร็อกโก
ไปที่ประเทศโมร็อกโก ผู้หญิงที่โมร็อกโกกำลังจัดงานฉลองศิลปะการวาดเฮนนา ที่ยูเนสโกหรือองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ใน สิบหก ประเทศอาหรับ ซึ่งเธอบอกว่า ในฐานะที่เราเป็นชาวโมร็อกโกและชาวอาหรับ การฉลองของเราคือการเขียนเฮนนา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสุข เมื่อเรามีความสุขก็จะแสดงออกมาด้วยการเขียนเฮนนาเป็นมรดกที่สืบทอดมาจากแม่ยายและย่า มาม่ายาคูบีเป็นศิลปินเขียนเฮนนาที่เขียนมานานกว่า สามสิบ ปี และได้รับเชิญจากฮาจาให้มาเขียนเฮนนาให้กับเธอ โดยมาม่ายาคูบี บดใบเฮนนาเป็นผงในครกทองแดงแบบดั้งเดิม เติมน้ำและน้ำตาลลงไปเพื่อให้เหนียว จากนั้นเธอนำส่วนผสมใส่ในถุงน่องไนล่อน และบีบออกมา เพื่อที่จะได้เฮนนาที่เหมาะกับการนำมาเขียน มาม่ายาคูบีบอกว่า เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวโมร็อกโกและเขียนเฮนนาที่มือหรือที่ผิวหนัง ก็เปรียบเหมือนการนำความทรงจำดีๆที่โมร็อกโกติดตัวกลับไปด้วย เฮนนาทำมาจากต้นเฮนนา หรือเรียกว่าต้นเทียนกิ่ง เป็นพืชสมุนไพรที่นำใบมาสกัดเป็นผงละเอียดเพื่อใช้ย้อมสีผมและวาดลวดลาย หรือรอยสักชั่วคราวบนผิวหนัง หากรักษาดีๆจะติดผิวได้นานเป็นสัปดาห์ เฮนนาเป็นศิลปะการเพ้นร่างกายที่มีมายาวนานกว่า ห้าพัน ปีตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ มีการค้นพบร่องรอยของลายเฮนนาสีแดงบนเส้นผมและเล็บของมัมมี่ หลายคนมักเข้าใจว่าเฮนน่าเป็นศิลปะของประเทศอินเดีย ที่เรามักเห็นเจ้าสาววาดลวดลายอย่างสวยงามที่มือไปจนถึงข้อศอกด้วยเฮนน่า สำหรับการย้อมผมด้วยเฮนน่า สีที่ได้จากการย้อมขึ้นอยู่กับสีเดิมของผม รวมถึงคุณภาพของเฮนน่า โดยอาจมีตั้งแต่สีส้มไปจนถึงสีแดงอมน้ำตาลหรือสีแดงเลือดหมูครับ
สิ่งที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก มั่นใจได้เลยครับว่าเป็นของดีทั้งสิ้น พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่